อันนี้ ด้านทิศตะวันออก เป็นหอที่ พระสงฆ์มาฉันข้าว ชื่อหออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> นี่ดอกไม้ในเมืองสวรรค์ ทุกทิศมีเทพดูแลอยู่ ที่นี่เทพศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ เทพชั้นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นมาที่นี่ห้ามคิดไม่ดี ต้องคิดแต่สิ่งดีๆแล้วจะสมหวัง มาปรารถนามาอะไรได้หมด นะ คำว่าผาซ่อนแก้วนะเป็นคำที่ซ่อนปริศนาธรรมไว้เยอะมาก อธิบายได้เป็นวัน นะ จะยังไม่อธิบายที่นี่ เดี๋ยวหมดเวลาก่อน ขอถ่ายรูปนานๆก่อน สิ่งก่อสร้างที่นี่ซ่อนปริศนาธรรมไว้หมด รวมทั้งต้นไม้ใบหญ้า ทุกอย่างเป็นธรรมะหมด รวมทั้งอากาศที่นี่อากาศบริสุทธิ์ไม่มีจำหน่าย แจกฟรี นะ ช่วงเช้านี่มีผู้สูงอายุมากันหลายคน คุณลูกๆพามา พาคุณแม่มาทำบุญ เป็นสิ่งอันประเสริฐ เป็นสิ่งดี